พุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธาร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีณวัดมณีกาญจนารามหรือวัดนาเกลือครับ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่วัดมณีกาญจนารามหรือวัดนาเกลือตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราด จัดให้มีพิธีทอดกฐินสามัคคีโดยมีพุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธาจากทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลมาร่วมงานบุญกันแน่นวัด โดยมีคุณแม่กิมยกบัวลอยเป็นประธานองค์กฐินสายตราดนายชินวรยอไทยผู้ว่าราชการจังหวัดกำปงโสมและภริยาเป็นประธานองค์กฐินสายจังหวัดกำปงโสมประเทศกัมพูชา นายวีระถนอมศักดิ์ผู้ตรวจการแผ่นดินและภริยาเป็นประธานองค์กฐินสายกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยชาวบ้านตำบลชำรากและใกล้เคียงร่วมแห่องค์กฐินรอบพระอุโบสถวัดมณีกาญจนาราม หลังจากนั้นเป็นพิธีถวายผ้ากฐินเครื่องกฐินและพุ่มกฐินและถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ทั้งนี้มีพุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น เจ็ดแสนหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทโดยปัจจัยเหล่านี้ทางวัดจะได้นำไปปรับปรุงซ่อมแซมศาลาการประเรียนและสิ่งสาธารณประโยชน์ ทั้งนี้ด้วยวัดมณีกาญจนารามหรือวัดนาเกลืออยู่ติดชายแดนจังหวัดตราดจำเป็นต้องมีทุนทรัพย์เพื่อใช้ในการประกอบศาสนกิจเพื่อทำนุบำรุงพุทธศาสนาโดยทางคณะกรรมการจัดพิธีทอดกฐินในครั้งนี้ได้มอบเงินส่วนหนึ่งของงานบุญมอบให้กับทางโรงเรียนบ้านนาเกลือเพื่อไปทุนอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียนจำนวน หนึ่งหมื่น บาทอีกด้วยครับ